ฮัลโหล test โอเค เดี๋ยวเราสวัสดีกันก่อนเนาะ พามาชมเครื่องอัดบล็อกช่องลม สามอาร์ นะคะ เราใช้ระบบลม หก บาร์ ตัวนี้เป็น regulator ที่เราตั้งไปให้เรียบร้อยแล้ว ลูกค้าจะไม่ต้องไปปรับอะไรเพิ่มนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราแนะนำกันตั้งแต่ข้างบนเลยเนาะ ก็จะมีระบบลมนะคะ ฝั่งนี้เขาเรียกอะไรนะโซโซระบบ solenoid valve นะ มีต่อลมเข้ากระบอกลม เราใช้กระบอกลมร้อยคูณสองร้อยเพื่อสั่งให้หัวกดนะคะ ตัวนี้เป็นฐานฐานยึดหัวกดอัจฉริยะที่จะกดกดลงไปในพิมพ์นะคะ อย่างตัวนี้ที่เรามาโชว์เป็นลายจีนนะคะ กรอบนอกใช้อันเดิมนะคะ แล้วก็เหมาะกับรุ่นที่เป็นยกแผงเนาะเนี่ยก็ใส่ประกอบกล่องลงไปตามปกติเรานะคะ แล้วก็ยัดเข้าไปในเครื่อง ตัวนี้เป็นฐานสามารถอัดชิ้นงานบนแท่นที่เราออกแบบมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นซี่ เป็นซี่สามารถกลับงานนะคะเนี่ยค่ะยกเอามือนิ้วสอดด้านล่างนะคะ กลับงานถอดชิ้นงานได้ด้วยฐานฐานตัวทำงานเป็นสามารถอัดชิ้นงานอยู่บนนี้ถอดปลดแล้วก็วางนะคะเนี่ยมันจะมีซี่ที่ให้เราสอดนิ้วมือได้นะคะ เราใส่หัวปรับสำหรับฐานที่ไม่เรียบให้ทั้งสี่ด้านนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลว่าถ้าเจอพื้นที่ไม่เรียบเล็กน้อยเนี่ย เราสามารถใช้ตัวนี้ปรับเพื่อให้เครื่องแน่นนะคะ ไม่ขยับโยกไปโยกมาได้ แล้วก็ตัวฐานล่างเองมีทั้งหมดสี่เสา มีช่วงกว้างตามพิมพ์ของเราคือขนาด ยี่สิบคูณยี่สิบ นะคะ ล็อกไว้พอดีชนด้านหลังเป็น stopper เอ่อมันจะลงตัวกับหัวแกนอัจฉริยะนะคะ มีเสาปรับฐานให้ไปให้เช่นกันเป็นน็อตเป็น